สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft ในเซิร์ฟเอาชีวิตรอด อ่ะ ก็ วันนี้ เออ วันนี้ผมเรียนครึ่งวันนะ ก็มาอัด คลิปนะ ซึ่งอาจจะมีคนสงสัยทำไมผมไม่เล่น Let's Play เก่า เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ฮะเข้าแล้วแม่งมันเด้ง หลุด ผมก็เลย ไม่เล่นแล้ว เอาแมปใหม่ อืม อ่า ชุดแพ็กชุดแพ็กอันจะเป็นชุดแพ็ก พี วี พี ถ้ามันแหลกก็นะขออภัยด้วยครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่มันก็ไม่แหลกนะ พอผมไปดูคลิปตัวเองแม่งมันแหลกบรรลัยเลย แล้วก็จะทำ ขวานก่อน ว้าว เสียงโคตรดัง โอ้โห บูทวอลเอาไว้ที่หลังนะ เรามาเล่นนี่ของเราก็ เราต้องรีบเล่น ที่จะเป็นม็อบ ที่เอาไว้สำรวจทีเอ้า พี ซี พี ซี ไอ เจ ไม่ได้ อะไรวะ อะไร จากกิจเรียกพีก็พี อันนี้ก็นะ ก็รู้ตั้งนานแล้ว เอ้ย ไม่หรือก็เพิ่งรู้แต่มั้งผมก็ ได้ยินคนเขาพูดกันนะ อืมก็นะ ผมยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ ซึ่งต้องสังเกตนะ เวลาเราทุบอะไรแล้วมันมันจะสั่นนะ มันจะสั่น มันจะสั่น จะเอาให้ดู ขอดู อ่ะดู นะนะ เดี๋ยวดูข้างบน เอาอีกดูนะ นะนะ นะนะ มันจะขยับ หมูมันมัน ทุย หมู ใครจะให้ผมเปิดเสียง เปิดและให้ดังๆเลยให้ลั่นหูเลย เอาให้หูเอาให้หูแตก ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเลยครับ ก็ว่างๆก็มานั่งอัดนะ ถ้าไม่ว่างก็จะมาอัด อากาศมันร้อนว่ะ ก็ตอนนี้มีคนติดตามสองคนแล้วนะครับ ก็เปิด มือ เอ้า แล้วมันจะล่วงมาทำมะเขือ แล้วกูไปวางไอ้นี่ทำไม อ่า ขึ้นไม่ได้ โอ้ย fuck you What อ้าวเจอถ่านเจอถ่าน โอเค เอาไว้ทีหลัง กูขอขึ้นก่อน ซึ่ง texture pack นะผมจะยังไม่แจก คนติดตามค่อนข้างน้อยนะ สองคน อ้าว ไอ ดี ไลน์นะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็ ทักไลน์มาหรือไม่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะ อืมผมจะไม่ค่อยตอบหรอกผมจะอ่าน อ่า ตกใจ ตัดให้หมดเลย มอสซูมแม่งโหหน้าตาของหน้าตาของมึงอุบาทจังเลยวะ หาเราไม่เอาในนั้นก็ได้นะเดี๋ยวเราไปหาเอง เพราะอยู่ในน้ำมันขุดเหมือนห้านาทีไม่ได้เร็วจังวะ อืม สัตว์ อือ อีเฮ้ย creeper ไหนวะ กูงงว่ะ เฮ้ย มึงมาไงอะคลิป เออตาย โอ้โห พื้นที่กูเสียหายแล้วมึงเห็นไหม creeper มันต้องมีที่ spawn แน่ ถ้างั้นมันไม่ออกมาหรอก เดี๋ยวที่เดาเอานะ มันมาจากตรงนี้ใช่ไหม กูว่าแล้วมันต้องมีถ้ำ เป็นอะไรที่ จี จี มาก โคตรมืดสัตว์เอ้ย อืมค้างคาว เจอเหล็ก เฮ้ยอะไรนะ เป็นอะไรที่แบบ เป็นหวัดนะช่วงเนี้ย ก็ เมื่อเช้าฝนมันมันเหมือนจะตกอะแต่แม่งก็ไม่ตก อยากก็อยากให้มันตกนะ อืมเมื่อ เอ่อ หลายอาทิตย์มาแล้วโห กูนึกว่าลูกเห็บจะตกไอ้สัตว์ มาเป็นทอร์นาโดเลย ฝุ่นฝนนี่โอ้โห แล้วก็มีวิธีคลายร้อนนะ ถ้าใครอยากคลายร้อนก็ ไป search หาใน YouTube เอา กูพูดถูกวะเนี่ย กลัวพูดผิด ก็ ไม่มีนัก cast เกมคนไหนที่จะไม่โดนด่าหรอก นะ มันก็ต้องโดนด่ากันทุกคนนั่งน่ะ ก็ฝากถึงไอ้พวกที่ชอบด่านะ ไม่รู้มันจะด่าไปเพื่ออะไร ด่า ก็ไม่อยากเราก็ไม่อยากจะด่ากลับใช่ไหม มันแบบยังไงอะ อืมใครที่ด่ามากูขอให้หน้าตามึงอุบาท นะ ก็ ผมอยู่ป ห้าแล้วป ห้าป ห้าเออแล้วกูจะพูดให้คนอื่นรู้ทำไมวะ เออกูโง่หรือกูโง่เนี่ย อืมแหลก เฮ้ย เวลาอัดคลิปแม่ง แหลกบรรลัยเลย เตาเผากันดิ ได้ยินเสียงพัดลมไหม เปล่าดังฟูฟูฟูเลย อันนี้ผมใช้เป็น พัดลมไอน้ำนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่แอร์กูไม่เปิดนะเปลืองตังค์ เปลืองตังค์แม่กู อืม ประเด็นคือจะโดนด่าด้วยดิ โดนด่า เจอแล้วฐานที่รัก โอ้ยมันจะนานเกินไปแล้วเดี๋ยวไอ้นั่น เมมมันรับไว้ไม่ได้นะเดี๋ยวก็อือหือ skin นี่ก็แต่งเองนะไม่ได้ไปลอกเลียนแบบใครเลย คือไม่ได้ไปคัดลอกใครมา คิดด้วยตัวเอง ไงเฟี้ยวฟ้าวปะล่ะ เดี๋ยวอยากดูข้างหลังครับ ว้าวโคตรเฟี้ยวอ่ะจริงๆอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอเค ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ part เนี้ย ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับตะไคร้ด้านล่างนี้เลย ไอ ดีไลน์ก็ อยู่ใต้คลิป อีกคลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย ถ้าใครกดซับตะไคร้ก็ผมขอให้ บ้านรวย อืม ได้ตังไปโรงเรียน ก็ พ่อแม่สมมติอะ ขอให้สวยและหล่อกันทุกคนนะ กดซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ โอเค โอเค คลิปนี้ก็ขอจบลาเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ บาย เอา ครับ